สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
พี่แป้งค่ะ
พี่กี้ค่ะ วันนี้นะคะ พี่ทั้งสองคนมีสำนวนจะมาสอนน้องๆชั้นป .สี่ ด้วยกันทั้งหมด สาม สำนวนค่ะ
แต่เอ๊ะ มีสำนวนอะไรกันบ้างนะ ไปดูกันเลยดีกว่า
สำนวนแรกนะคะ คือสำนวนชักหน้าไม่ถึงหลัง มีความหมายว่ายังไงบ้างคะพี่แป้ง
ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ หมายถึงขัดสนเพราะรายได้ที่มีไม่คุ้มกับรายจ่าย หรือรายได้ที่ได้รับมาเมื่อต้นเดือน ไม่พอใช้ถึงปลายเดือน สำนวนนี้นะคะมาจากการนุ่งผ้าของคนสมัยก่อนค่ะ หากนุ่งสั้นไปก็จะหุ้มได้แค่ด้านหน้าไม่ถึงด้านหลังนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่แป้ง สำนวนที่สองนะคะ คือสำนวนเงยหน้าอ้าปาก มีความหมายว่าคนที่มีฐานะดีขึ้นกว่าเดิม พอทัดเทียมเพื่อน โดยที่ตนเองไม่รู้สึกต่ำต้อย สำนวนนี้นะคะมักใช้กับเดิมผู้ที่มีฐานะยากจนค่ะ
และสำนวนสุดท้ายนะคะ คางเหลือง หมายถึงป่วยหรือบาดเจ็บจนแทบเสียชีวิตค่ะ
พี่แป้งลองยกตัวอย่างมาสักสำนวน เพื่อเพิ่มความเข้าใจให้น้องๆหน่อยได้ไหมคะ ว่าสำนวนไหนใช้กับสถานการณ์ไหนได้บ้าง
ได้สิคะพี่กี้ อืม เอาเป็นเงยหน้าอ้าปากแล้วกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ตั้งแต่ที่ครอบครัวเราช่วยกันทำมาหากิน และช่วยกันประหยัด ครอบครัวเราก็พอที่จะเงยหน้าอ้าปากเหมือนกับคนอื่นเขาได้บ้างแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างคะกับสำนวนที่พี่ๆนำมาสอนกันในวันนี้ มีสำนวนไหนที่พอรู้สึกคุ้นๆหรือรู้จักกันบ้างหรือเปล่า
พวกเราก็หวังว่าสำนวนที่นำมาสอนในวันนี้จะมีประโยชน์ และทำให้น้องๆเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้พี่แป้ง
พี่กี้
ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย